รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ นานมากแล้วนะครับที่วันแล้ววันเล่าโลกได้ไล่ต้อนผู้คนคนแล้วคนเล่านะครับไปจวนเจียนจะตก ไปในหุบเหวของชีวิต แต่ว่าโลกอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นนะครับและนี่เองครับที่ทำให้ชีวิตของคนหลายคนนะครับต้องมีชีวิตอยู่เหมือนกับไม่สามารถที่จะแยกแยะ ได้ว่าอันไหนจริงอันไหนลวงนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจริงหรือลวงก็ล้วนเป็นสิ่งเดียวกันนั่นคือเป็นสิ่งที่ต้องหล่อเลี้ยงชีวิตให้อยู่ได้ ชีวิตของลุงแปลกก็คล้ายๆจะเป็นอย่างนี้แหละครับนั่นก็คือไม่รู้ว่า อันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องลวงนะครับ เป็นชีวิตที่อยู่ในความคลุมคลุมเครือเครือนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่คลุมเครือสำหรับลุงแปลกก็คือการมีชีวิตอยู่กับความไม่มีนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีหรือไม่มีก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามีก็เหมือนไม่มีไม่มีก็เหมือนมี มีหรือไม่มีก็เหมือนกันนั่นก็คือว่า ไม่จำเป็นนะครับ
ตกลงไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ถือถึงมาในเล่นมันมีมันไม่ได้ตำรวจที่อ่ะ เอามีด ตำรวจเนี่ยเงียบเฉยๆอย่างนี้ถึงมาในเล่นไง เหนื่อย
<laughs> แล้วนี่เวลามาแล้วไม่ได้เล่นพันนี้คิดพันเพื่อนี่
แต่ ไม่หรอกไม่ เราไปถึงเอาบงใช่ก็จะไม่หรอกเอาบงใช่
ขาดทุนไหมนี่ขาดทุนไหม
ครับต้องทำคำได้เลยบงไหวไหว ตรงมือกัน พอเราไปถึงบ้านตัวเดียวปั๊บเอาบงใช่ก็ ครับแก้คำแล้วก็ได้ เล่นนั่งเลยมันมุ่งนั่งมันวีนะเราถึงบ้านไม่ว่าเล่นที่ไหนกี่เดือนเราไปถึงบ้านครับต้องทำคำนี้
ต้องแก้เคล็ด
นะแก้แก่ ยังเมตรก็แก้เลย
เราจะไปยังไงอะนั้นยางแบน
รุนไปรุนไม่หรอก
รุนรถขึ้นไปถึงบ้านเลย นี่ลุงแปะแวะทำไรครับนี่
ซื้อข้าวสารซื้อข้าวสาร ซื้อข้าวสารดิ
แวะซื้อร้านนี้ประจำอ่ะ
ประจำ เอาอย่างนี้ลูก เอา2 กิโลลูกนะ
แล้ววันนี้ ไม่มีรายได้
เขาบริจาคให้บ้างเลย
นะ
นี่มีบริจาคเพียงเดียว
แล้วต่อเช้าทำไรกินนี่
มา กินก็ดีปรี
นี่กินได้กี่วันนี่
ไอ้นี่กินได้3 วันนะลูก3 วัน3
2 กิโลกี่วันนะ
วัน
3 วันนี่กี่ชีวิต
ชีวิต หมาแมว5หมา2
ลุงแปะ นี่ทางบ้านช่องล่างนี่มีไฟดวงเดียว
ไปตรงเดียว ก็ค่อยก็เกลือก็ได้จ่ายตรงเดียวกับผ่านเลยเนาะ
นี่เวลาจะ เอาไฟมาใช้ในบ้านก็ต้อง
ต้องพาไปทางนู้นแล้ว
ลดกันในครัวไป ที่มันมีดวงเดียวนี่เพราะว่า เจ้าของไฟเข้าให้ใช้ดวงเดียวหรือว่าลุงประหยัด
ไม่ ผมบอกเข้าใจดวงอะไรกับปลาผมก็เองหรอก
อ๋อ
เล่นหลวงเล่นทั้งหลวงไปเนี่ย เล่นไรฮะมันห้ามเป็นธรรมยังไงลูก
อ๋อก็คือว่าแรงว่าข้อฉายดวงนึงก็ต้องฉายดวงเดียว
ก็ใจดวงก็ดวง ซึ่งที่ข้าวเนี่ยลองรู้ข้าวในบ้านแล้วไหม
ไม่
ว่าข้าวไปกล่องกับน้ำกับน้ำ
อ๋อนี่เราจะไปฟังครับนั่งเลย
อ๋อ
แหมอุตส่าห์ไปลาดเราจะฟังเสียงนั่งแปลหน่อย
ปิดตู้กันลูกปิดตู้กัน
ต้องปิดตู้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมต้องปิดตัว
ครับนั่งเลย
อ๋อ
ไม่ได้ เดี๋ยวยืนกลางล่างไม่คือ มันอยู่กลางล่างเลย บันนั้นมาเอา เราเกิดมาชีวิตดีนะด้วยนะ ดูแลเขาแลควรถ้าพี่น้อง ไม่มีไม้ไม่มีเปอ ลูกหลานอยู่แต่ละตะวันข้างหน้า คงจะไม่ทุกข์ใจนะดู เชิญเตอเชิญตานาปามาจากจ่านาอยู่ใหญ่ช่วยทางไม้ปลูกป่า พัฒนาในทิน นั่นแผ่นดินของเธอ เราอย่าลูกมากันแล้วนะลูกเอ้ยได้หลับใจถ้าไม่มีฟ้าไม่มีไม้ ถ้าไม่มีน้ำใจละนุย เราอยู่ได้กันที่ไหน เชิญเตอเชิญตานาปามาจากจ่านาอยู่ใหญ่ช่วยทางไม้ปลูกป่า